ท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะ คุณสำราญคะครม.จะปรับไหมคะ
ปรับแน่จะปรับกี่โมงไม่รู้
จะปรับแน่เหรอ
ปรับแน่นอนไม่ปรับอยู่ไม่ได้
ค่ะ มาเช็คโผกันหน่อยดีกว่า
นะ
คุยกับอาจารย์จ๊ะนะคะ รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับผมอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างครับอำเภอรัตภูจังหวัดสงขลาครับ
โอ้ อ๋อสงขลาอยู่สงขลา
ครับ
อ๋อ ลงใต้
อาจารย์จ้านี่เพื่อกระชับเวลาอาจารย์ตอบสั้นๆให้ผมก่อนสามแนวในการปรับครม.เนี่ยอาจารย์ตอบสั้นๆว่าเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แนวแรกเอาภูมิใจไทยออก
ครับผมครับผมครับ ครับ ได้เลยครับ ครับ
ตอบสั้นๆก่อนว่าเกิดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋อตอนนี้ใช่ไหมพี่ 50-50พี่
ครับ แนวที่สอง
นะครับ
ปรับโครงสร้างเหมือนเดิมแต่แลกกระทรวงเปลี่ยนกระทรวงเช่นยึดมหาดไทยมาเอาคมนาคมไปประมาณนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ โอ้โหถ้าสูตรนี้นะพี่ ภูมิใจไทยไม่เอาก็อย่าเล่นการเมืองเลย
เอาเลย
นะครับเพราะว่าโอ้โหพี่
แล้วอาจารย์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เอาว่ากี่เปอร์เซ็นต์
กระทรวงคมนาคมนี่กระทรวงคมนาคมนะถ้ามีเงื่อนไขนี้มานะ 100% ภูมิใจไทยไม่เอาดิผมเสนอให้ยุบพรรคเถอะ
ทีนี้ความเป็นไปได้อันที่สามคือปรับกันนี่แหละครับไม่มีพรรคไหนปรับเปลี่ยนยกเว้นพรรคเพื่อไทยหมุนเวียนเปลี่ยนคนอันนี้น่าจะ
นะครับ ครับ อันนี้
100%
150% เลยพี่เกิน 100% ไปหลายเท่าตัว
แสดงว่าน่าจะเกิดหน้านี้
เอาล่ะนี่ผมขมวดประเด็นได้แล้วต่อไปนี่ก็เป็นรายละเอียด
ครับผม ครับผม
บรรยากาศข้อเท็จจริงณนาทีนี้บัดนี้บัดนาวเป็นยังไง
ครับ ณนาทีนี้
ค่ะ
ครับ
ครับพี่ครับตอนนี้ก็ยังปรับไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าคนมีอำนาจยังนอนให้น้ำเกลืออยู่
เป็นยังไง อ้าวนายกป่วยนายกป่วย
นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ท่านนายกลูกทักษิณคุณหญิงพจมานหายป่วยเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้านายกยังไม่หายป่วยก็ยังปรับครม.ไม่ได้นะครับเพราะไม่มีใครเซ็น
อ๋อ บางคนบอกว่า
นะครับเพราะอำนาจที่เป็นอำนาจของนายกคนเดียวครับผม
บางคนบอกใจร้ายจังเลยนะทำไมไม่ถอดแว่นนายกเจ็บนะน่ะ น้องหมิว
<laughs> ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอำนาจในการปรับนะเป็นของ ลูกทักษิณคุณหญิงพจมานจริงๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาถ้าพี่บอกว่าณเวลานี้จะปรับหรือเปล่าบอกยังหรอกครับต้องหายป่วยก่อน
อืม
อันนี้ก็ณเวลานี้แต่ถามว่า ถ้าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะปรับไหมอันนี้ต้องบอกว่าเกิน 200% ที่พวกเราก็ทราบกันดี
อืม
ค่ะ
ครับครับ
นะครับไม่ต้องอะไรหรอกครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของสสเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ประธานวิปรัฐบาลหรือแม้กระทั่งคุณสมคิดเชื้อคงเนี่ยรองเลขานายก
ฮะ ครับ
ท่านก็พูดเองว่าสสทุกคนก็เห็นตามนิด้าโพลอ่ะมันจะมีอะไรชัดกว่านี้ใช่ไหมครับ
อ๋อทีนี้
แต่ สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมมันคืออันนี้ครับพี่
ฮะ
คือจุดเนี่ยมันต้องมีจุดที่เอาคนออกก่อน
อ้าว
นะครับพอมัน
อืม
ใคร
มีจุดคนเอาคนออกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยพี่สำราญของคุณหมิวก็ทราบเดี๋ยวมันก็หมุนกันเอง
มันว่างแล้วไง
นะครับ
อืม
ฮะแล้ววันนี้จุดที่เป็น
แล้วใครออกคะอาจารย์
โอ้โหก็ตามโพลนั่นแหละครับคนนี้นี่ตัวจริงเสียงจริงที่ต้องออก
เอา พี่ชัย
นะครับ ฮะเพราะว่าประสิทธิภาพท่านเนี่ยไม่ได้จริงๆเอาผมลงมาใต้เนี่ยนะ พี่สำราญก็เห็นว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มจังหวัดกระบี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ชุมนุมแล้ว
อืม
นะครับนี่ยังไม่รวมราคายาง
อืม
นะครับคือมันจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์หรือว่าประสิทธิภาพของการทำงานของท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย
เอาหนึ่งพี่ชัยสองใครครับ
นะครับ ครับปรับพี่ชัยได้เสร็จนะพี่คราวนี้นะพี่ทุกคนก็มีโอกาสหมุนหมด
แค่เก้าอี้เดียว
อ๋อหมุนหมดเหรอ
นะครับ
เหรอคะ
ฮะถูกครับเก้าอี้เดียวก็หมุนกันได้ฮะเพราะว่าเราอย่าลืมครับว่า พอมีที่ว่างหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะสลับกันเอง นะครับส่วนจะเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอะไรมันจะต้องเกิดจุดว่างแน่ๆสัก
อืม
อัน
หนึ่งจุดก่อน
นี้อาจารย์จะตอนนี้ก็พอบอกคุณพิชัยนาริปพันธ์ไปแน่
ครับผม
แล้วมันมีโผล่มาหลายคนบอกตลกมากจะเอา
ครับ
อืม
บิ๊กอ้วน
ครับ
กลับคืนกระทรวงพาณิชย์ควบรองนายกเป็นไปได้เป็นไปได้ไหม
ครับผม ฮะ ไม่น่าจะใช่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเก้าอี้ที่เหมาะสมสำหรับคุณวิสุทธิ์ชัยดรุณเนี่ยนะครับคือประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีพาณิชย์นี่แหละ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
นะครับอันนี้ผมฟันธงเลยแน่นอนพี่คนเป็นประธานวิปฝีมือขนาดนี้
โอ้โห
นะครับเราต้องเข้าใจนะพี่ว่าเกมการเมืองในสภาของพรรคเพื่อไทยในช่วงตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาเนี่ยก็ต้องถือว่าเขาทำเกมการเมืองได้ค่อนข้างดีนะพี่
อ๋อนี่คุณวิสุทธิ์เต็งพาณิชย์เหรอฮะ
นะครับ ครับ ฮะก็
อ๋อ
ท่านมีพื้นฐานเป็นสสอยู่แล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสสที่อยู่กับพื้นที่มาโดยตลอด
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับเพิ่งขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์กันช่วงนี้นี่เอง
คุณวิสุทธิ์แกชอบเกษตรนะแกชอบเกษตรนะอาจารย์จะ
นะฮะ ก็อยู่พาณิชย์ก็มาเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรได้ครับ
อืม
ถูกไหมครับ
มีข่าวว่าจะ
อ่า
เพราะว่า
ปรับคุณสรวงศ์ออกด้วยนะอาจารย์เป็นไปได้ไหมคะ
ก็คุณสรวงศ์เนี่ยท่านเป็นเลขาธิการพรรค
ใช่
นะครับถ้าท่านจะโดนออกเนี่ยต้องเรียนว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน
อ้าวแล้วเป็นเรื่อง
ครับ
นะครับแต่จะเป็นเรื่องแต่คนเราผมก็ไม่ทราบไงฮะว่าคนเราบางทีมันมีเรื่องราวแต่หนหลัง
อะไรคะ
ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้ในรายละเอียดพวกนี้แต่คนในวงการเนี่ยเขาก็อาจจะรู้กัน นะครับไม่งั้นข่าวนี้มันก็คงไม่ออกมา
บางคนลือว่าจะไปกระทรวงดีนะดีเลยบางคนลือกันนะ
นะครับ ก็ถ้าเป็นไปอย่างนั้นก็ยิ่งยุ่งแหละฮะแล้วคุณประเสริฐจะไปไหนล่ะครับใช่ไหมครับเพราะมันกระทบกันไปหมดใช่ไหมฮะ
นั่นสินั่นสิ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกว่าเราต้องตั้งหลักก่อนว่ากระทรวงที่จะต้องเป็นจุดเริ่มต้นให้ได้ก่อนเนี่ยก็คือกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
อืม
นะครับจากนั้นเนี่ยผมเรียนแนะนำง่ายๆก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับง่ายๆก่อนเลยนะใครอยากเป็นเนี่ยแจกันดอกไม้ต้องถึงหน้าห้องผู้ป่วยแล้ว
ต้องไปเยี่ยมนายกเหรอคะ
นะครับใครช้าเนี่ยนะครับต้องถือว่าเขาลืมชื่อขึ้นมาเนี่ยจะหาว่าเราสามคนไม่บอกไม่ได้
อืมอืม
นะครับ
<laughs> มันมีข่าวว่า
แต่จะแกกันเสียบตามบัตรอะไรก็รีบทำไปเถอะนะครับ
คุณสุทินคลังแสงนี่จะ comeback ด้วยนะคะ
ตลกไหมตลกไหมสุ
อาจารย์
ครับผม
ทินคำแส
อ่ะ
สุทิน comeback กลาโหม
ไม่ตลกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับคุณสุทินนะฮะในพรรคเพื่อไทยแต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับคุณสุทินไม่เคยวอกแวกไปไหนนะครับ
ใช่ใช่
อยู่พรรคไทยรักไทยมาโดยตลอดจนถึงวันนี้บางคนซะอีกหรือบางกลุ่มนะยังเข้าเข้าออกออก
ค่ะ อืม
นะครับหรือไปไปมามาแต่คุณสุทินเนี่ยเหนียวแน่นตลอด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ารอบนี้จะมีคุณสุทิน comeback เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่แปลกใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วโดยศักยภาพคุณสุทินเองเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่าช่วงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย การตอบคำถามกับฝ่ายค้านในสภาซึ่งเป็นของแสลงของกองทัพเนี่ย คุณสุทินเรียกได้ว่าไม่
อืม
เพลี่ยงพล้ำอ่ะ
อืม
นะครับไม่เพลี่ยงพล้ำแล้วทำให้กองทัพเนี่ยได้รับประโยชน์จากคำตอบด้วย นะครับผมจะเรียนว่าถ้าพูดถึงลีลาการตอบในสภาเรื่องกองทัพนะคุณสุทินเนี่ยตอบ อาจจะตอบได้ดีกว่าคุณภูมิธรรมด้วยซ้ำไป นะครับคือการเด้งเชือกใช้ได้เลยนะครับ
สุดท้ายอาจารย์จะ โอเคสุดท้ายนี่ FC ดร.อิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชนี่
ครับ ครับผม
ถามกันมาเยอะว่าเธอจะยังอยู่ไหม
ครับ ครับผมคือตอนนี้โดยสภาพเนี่ยครับ ถ้าไม่อยู่เนี่ยก็ต้องถามพรรคเพื่อไทยว่าแล้วใครจะมาจัดทัพสู้การเลือกตั้งผู้ว่ากทม
นั่นน่ะสิ
สสหนึ่งเดียวของเพื่อไทยในกทมเลยนะ
นะครับก็ถามกันตรงๆเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยเหลือคุณอิ่มอยู่คนเดียว
ใช่ใช่
อืม
นะครับแล้วถามว่าวันนี้นะครับมีเอาผมกล้าพูดเงี้ยมีหน้าไหนในพรรคเพื่อไทยที่จะเก๋าในกทมเท่ากับคุณอิ่มตอบมา
ค่ะ
อ่า
เลยเดินหน้าออกมาเลยฮะ
อ่า
ก็
โอ้
รอบที่แล้วเนี่ยนะครับผมเล่าให้ฟังนะพี่
ครับ
ความเขาเรียกว่าความเก๋าทางการรอบที่แล้วคุณอิ่มชนะนิดเดียวถามเลยว่าพรรคสีส้มกล้าร้องให้นับคะแนนใหม่ไหมถามแค่นี้แหละ
สี่แต้มสี่แต้มเนี่ย
ไอ้นี่แหละคือของจริงไอ้นี่เลยคือของจริงทางการเมือง
เอาว่ายัง
ค่ะ
นะครับ
อยู่นะยังอยู่นะประมาณว่า
ก็ผมบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยคิดว่าอยากจะยึดกทมสมัยหน้าแล้วตัดคุณอิ่มออกก็คิดผิดนะครับ
โอเคครับอาจารย์จะตาม
พูดกันง่ายๆสั้นๆอย่างนี้แหละครับผม
เอาได้มา4 5 เก้าอี้ก่อนนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ครับผม
ว่ากันใหม่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขีดเส้นหน่อยไหมคะพี่สำราญ
ขีดเส้นก็คือที่พูดมานี่ ผมเชื่อเรื่องประเด็นคุณพิชัยหลุดแน่นอน
พี่ชัยนฤทธพันธ์ใช่ไหมเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมบอกว่าคุณหมิวคุณสำราญคะปรับก็ปรับเถอะค่ะปรับยังไงก็ไม่มีความหวังค่ะ
ใช่ อันนี้เนี่ยเป็นการบ้านเป็นโจทย์ใหญ่ของนายกอุ๊งอิ๊งนะ
ปรับแล้วมันไม่ว้าวอ่ะ
ปรับเที่ยวนี้ต้องปรับแบบข้ามเลยนะข้ามเรื่องโควต้าเรื่องอะไรต่างๆแสดงความเป็นเจนวายหน่อย
เออ ใช่ เออปรับแล้วต้องให้คนแบบโอ้โหประเทศไทยมันมีความหวัง
ต้องอย่างนี้ฟังพ่อน้อยลง ผมพูดตรงๆเลย
ฟังเพราะน้อยลง
ดูความถูกต้องความน่าจะเป็น
ค่ะเอาละค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ